สวัสดีครับ ดีเจพุฒครับ NEVER-AGE.COM คือแรงจูงใจสำหรับในการฟิตหุ่นก็คือว่าเราได้รับโจทย์มาจากผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสครับว่าอยากให้เราเนี่ยได้มาลองลงหนังสือ attitude ดูอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบเป็นแรงบันดาลใจในการที่ เข้าฟิตเนส เล่นกล้ามนะครับเพิ่มส่วนต่างๆของร่างกายแล้วก็ดูแลเรื่องของอาหารด้วยครับก็เหมือนแบบพอเราได้เริ่มทำแล้วเนี่ยคือแรกๆเนี่ยออกกำลังกายน้อยมากเลยแต่พอเริ่มทำปั๊บเรารู้สึกว่าร่างกายมันมีพัฒนาการอะไรเงี้ยเราเริ่มแบบไขมันส่วนเกินมันเริ่มหายไปมันเริ่มเปลี่ยนจากไขมันเป็นกล้ามเนื้อปั๊บมันก็เลยเหมือนแบบเป็นแรงผลักดันให้เราแบบเล่นกล้ามจนแบบมีร่างกายที่มันก็อาจจะไม่ได้ดีมากแต่ก็ถือว่าน่าพอใจครับผม ใครที่อยากมีซิกแพคนะครับง่ายๆเลยครับคือ 1 คุณจะต้องไม่ทานพวกของมันหรือว่าไม่ทานแป้งเยอะจนเกินไปถ้าไม่ทานได้เลยเนี่ยยิ่งดีมากเลยนะครับแล้วก็พยายามซิทอัพนะครับก็เริ่มแรกมันอาจจะเหนื่อยหน่อยอะไรเงี้ยเราอาจจะเริ่มวันละ3เซตเซตละ20 ครั้งอะไรเงี้ยสำหรับเริ่มแรกแต่พอแบบเล่นไปเรื่อยๆ1เดือนผ่านไปเราค่อยๆเพิ่มไปจากเดิมที่เล่นเซตละ20 ครั้ง3เซตก็เพิ่มเป็น30 50 หรือ100อะไรเงี้ยหน้าท้องก็จะเริ่มมาขึ้นเป็นลูกๆอะไรครับแล้วก็สิ่งที่ต้องทำต่อมาคือว่าเราต้องมีการ burn เอาไขมันในร่างกายเนี่ยออกนะครับเพราะว่าพอ burn เสร็จปั๊บนะฮะไขมันส่วนเกินปั๊บมันก็จะออกไปปั๊บมันก็จะเป็นแบบเป็นกล้ามเนื้อที่จะเห็นแบบชัดเจนมากๆนะครับหลังจากนั้นก็คุมเรื่องของอาหารอะไรเงี้ยเน้นแบบปลาทานผลไม้เยอะๆทานผักเยอะๆอะไรเงี้ยครับมันจะทำให้ร่างกายกล้ามที่เราเล่นเนี่ยมันจะอยู่กับเราได้นานมากๆครับ การดูแลผิวพรรณครับคือพูดง่ายๆเลยครับว่าก็เราต้องดูแลตัวเองเยอะนิดนึงเพราะว่างานที่เราทำอะไรเงี้ยมันต้องใช้หน้าตาในการแบบถ่ายรายการทีวีหรือว่าถ่ายละครอะไรเงี้ยก็อาจจะมีไปหาหมอสิวบ้างอาจจะเลือกซื้อครีมที่มันเหมาะกับสภาพผิวหน้าของเราอะไรเงี้ยมาทำให้ผิวหน้ามันดูเนียนขึ้นมันดูใสขึ้นไปกดสิวบ้างหรือเวลาเราแต่งหน้าเยอะๆอะไรเงี้ยครับเราก็จะมีการแบบ cleansing ในการแบบเช็ดเครื่องสำอางออกแล้วก็ล้างด้วยโฟมแล้วก็น้ำสะอาดอะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้หน้าของเราเนี่ยไม่มีสิวอุดตันนะครับมันก็ทำให้หน้าของเราใสขึ้นแล้วก็ดูดีขึ้นแล้วก็การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอก็สำคัญครับเพราะว่าการพักผ่อนมันทำให้เราเปล่งปลั่งออกมาจากข้างในนี่เต่งตึงด้วยนอนน้อยหน้าเหี่ยวนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าทำงานเยอะๆงานมันเครียดหรือว่างานมันยุ่งมากถ้ามีเวลาก็ไปดูหนังก็ถือว่าเป็นการคลายเครียดหรือออกกำลังกายเช่นวิ่งเตะบอลหรือลองหา activity อื่นๆอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายความเครียดได้เหมือนกันครับผม หนังโปรดในดวงใจครับมีผมเคยดู หนังเรื่องหนึ่งครับเป็นหนังของเกาหลีครับชื่อเรื่องว่าบาโบครับก็ นี่เป็นหนังดราม่าครับที่ดูแล้วรู้สึกว่าแบบมันพระเอกมันน่าสงสารมากคือพระเอกจะเป็นแบบผู้ชายที่เขาเรียกว่าไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับมีน้องสาวคนหนึ่งแล้วก็ต้องแบบดูแลน้องสาวด้วยการขายขนมปังปิ้งอยู่หน้าโรงเรียนของน้องสาวเพื่อที่จะได้แบบดูแลน้องสาวด้วยคือชีวิตเขาน่าสงสารมากน้องสาวก็ไม่รักแฟนไปชอบผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงก็แบบ ก็ไม่ได้ชอบเขาอ่ะด้วยความที่เขาแบบไม่ครบ32อะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะดราม่าอะไรเงี้ยครับเป็นหนังที่แบบดูแล้วแบบโหผมอยู่ในใจผมตลอดดูเมื่อไหร่ก็ร้องไห้เมื่อนั้นนะครับชื่อเรื่องว่าบาโบลองไปหาดูได้เป็นหนังเก่ามากแล้วครับประมาณสัก 3-4 ปีหรือ 4-5 ปีได้แล้วครับผมซื้อเป็น DVD เก็บไว้แล้วด้วยครับ เป็นดีเจนะครับอยู่ที่ CHILL FM 89 ครับคลื่นเดียวกินเที่ยวช็อปครับจัดจันทร์ถึงศุกร์เลยเช้าๆเนี่ยใครที่ ขับรถอยู่รถติดนะฮะเปิดมาฟังได้นะครับ2ชั่วโมงครับเด็ดที่กินที่เที่ยวที่ช็อปไลฟ์สไตล์ของคนเมืองเลยนะครับแล้วก็มีละคร2เรื่องครับมีจุดนัดพบครับทางช่อง3ครับวันเสาร์ 5 ทุ่มครึ่งนะฮะในเรื่องเป็นหมวดบู๊นะครับผมก็เป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับผีนะครับในเรื่องก็นอกจากพุฒแล้วยังมีพี่บีมกวีมีออมสุชามีหน่องธนานะครับมีคุณเพชรนะฮะคู่แฝดกับคุณพลอยเนี่ยนะครับก็เล่นอยู่เรื่องเดียวกันเลยนะครับแล้วก็มีละครเรื่องใหม่ครับที่จะ on air ทางช่อง 9 เร็วๆนี้ครับชื่อเรื่องว่า Forward ครับฝากติดตามด้วยนะครับ NEVER-AGE.COM